ตำบักต้องพี่น้อง ตำบักต้องใส่อีกปูนะ สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินส้มยามมื้อแลง ตำบักต้องใส่อีกระปูนา นี่กระปูนา อืม บักต้องน้อย ผักบ่หลายปานใดมื้อนี้เพราะว่ากินส้ม ใส่ข้าวคั่วนำพี่น้องแซ่บๆ อืม อาจสิจ๊อบแจ๊บแหน่เด้อพี่น้องกินส้ม ในมัน ไปตลาดแล้วเห็นบักต้องคิดอยาก อืม แบบ ในมันพี่น้อง ส้ม ยังแซ่บ ตำสี่หน่วยนึงเลยเนี่ย หน่วยหน่อยอะ ได้หลายอยู่ ส้ม กินในมันหวานดีพี่น้อง บ่มีบักแง้วเนาะคิดอยากกินบักแง้ว คลุกๆใส่น้ำปลาก็สิแซ่บน้ำปลาผงชูรสไหม <laughs> ตำหมักต้องจ้า เดี๋ยวนี้ก็หากินยากแล้วล่ะเริ่มหากินยากแล้วบักต้องไปซื้อก็ได้ อืม ในมันหวาน อืม น้ำน้ำจะบาดพี่น้อง กินส้มไปกินน้ำไป คืนนี้คือสิบ่รอดดอกพี่น้องเอ้ย จองห้องน้ำเด้อมื้อนี้ เถามาแม่กินซอยขอจะคำสองคำนะเร็ว เท้า มา มามา มา ลุก จะกินหรือบ่กิน
เจ็บคอ
เอาซอแอแซะ ที่สมัคร
เอาน้ำใส่จองบ่แอ
ยาระบายซันเดย์ มากินได้พี่น้องหวานดี กินเบิดนี่ ตายแท้มือเนี่ย เอาไว้กันพี่น้อง กินมาเบิดจังมานั่งเล่มอันกินตัว สม เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจ้าที่เข้ามาให้การติดตามรับชม อาจสิกินจอบกินแจ๊บแน่เด้อพี่น้องมันเป็นกินสมเนาะของสมมันก็จังซี่ล่ะ <laughs> ย่านพี่น้องรำคาญจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าถ้ากินบ่สุภาพ ฝากพี่น้องเข้าไปเป็นกำลังแรงใจอีกช่องทางนึงแน่ก็แล้วกันจ้าทาง YouTube พี่มนต์มนต์บ่าวอีสานพากินพี่น้องแล้วก็ทางแฟนเพจมนต์บ่าวอีสานพากิน แล้วก็แฟนเพจแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้อง เข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้กันได้เนาะฝากพี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กัน อ่า สำหรับ <laughs> สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีหยัง ที่ที่อยากให้แอ๋วปรับปรุงพัฒนาก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเด้อพี่น้องเนาะเอาเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนส้มแฮงกินบ่เบิดดอกจังสิมานั่งเล็มกินต่อพี่น้องไปแล้วมื้อนี้สวัสดีค่ะ